ก้าวแห่งอนาคต สนับสนุนโดย กลุ่มปตท ด้วยความมุ่งมั่นของปตท ที่อาสาเข้ามาเติมเต็มและสร้างจุดต่างให้คนที่อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ มีสายอาชีพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยมีเป้าหมายส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงเป็นที่มาของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองแห่งนี้
โรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นโรงเรียนที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ เราต้องการหาเด็กที่มีศักยภาพในการเรียนรู้ทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่สูงมากๆของประเทศไทย มาส่งเสริมให้ เขาเป็นผู้นำทางวิทยาการ ศึกษาค้นคว้าสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆให้ประเทศชาติในอนาคต เมื่อเข้ามาเรียนม สี่ เนี่ยหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอนที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ใช้เนี่ยทุกคนจะเรียนเหมือนกันหมด การสอนในห้องเรียนคณิตเคมีชีวฟิสิกส์เนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษหมดตำราใช้ภาษาต่างประเทศหมด เมื่อจบม สี่ แล้วเนี่ยทุกคนพอจะรู้ตัวเองว่าเอ้ยเขารักทางด้านไหนมากหรือว่าคนที่รักทางชีวะมากๆถนัดชีวะมากๆตั้งแต่ม สี่ ภาคเรียนที่สองเป็นต้นไปถึงจบม หก ก็ไปเรียน Advanced Biology เช่นเดียวกัน คนที่พบว่าตัวเองเนี่ยชอบฟิสิกส์มากๆ เราก็ควรจะส่งเสริมให้เขาได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพด้านเขาถนัดและสนใจ นอกจากนั้นก่อนจบหลักสูตรเรายังได้กำหนด เกณฑ์การจบหลักสูตรที่แตกต่างไปจากโรงเรียนทั่วไป เช่น นักเรียนทุกคนต้องทำงานวิจัยหนึ่งเรื่อง แล้วก็ต้องนำเสนอผลงานวิจัยต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดคือว่าขณะนี้เนี่ยมีนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์สองกลุ่ม ที่สามารถทำงานวิจัย แล้วตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารวิชาการระดับ professional ที่อาจารย์มหาลัยก็ทำกัน ตรงนี้ก็เป็นเหตุมาจากว่าโอเค เด็กที่เราได้มาเนี่ยใช่แน่นอน อันที่สองครูบาอาจารย์ของเรามีศักยภาพ อันที่สามก็ต้องขอบคุณปตทว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้มันเป็นระดับดีมากๆ เด็กก็ใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการทำการค้นคว้าวิจัยจนก็ได้ตีพิมพ์นะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีเกณฑ์การสำเร็จหลักสูตรอื่นๆด้วย เช่น เด็กทุกคน ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยๆสองร้อยสี่สิบชั่วโมง เพราะเรามีความเชื่อว่าเด็ก ไม่ว่าจะดีจะเก่งเท่าไหร่ ถ้าสามวันดีสี่วันไข้ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เราจะสร้างเด็กของเราให้มีจิตสาธารณะ เพราะฉะนั้นเรากำหนดเลยว่าก่อนจบม หก ทุกคนต้องบำเพ็ญประโยชน์อย่างน้อยแปดสิบชั่วโมง เราอยากเห็นเด็กรักการอ่านได้องค์ความรู้ทุกๆเรื่องจากเรื่องที่เขาอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดว่าก่อนจบม หก ทุกคนต้องอ่านหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียน นี่คือเป้าหมายนะที่ที่เราจะสร้างเด็กของเรา เราอยากเห็นเด็กเหล่านี้เนี่ยเมื่อเขาเก่งแล้ว อย่างน้อยๆเธอต้องเริ่มต้นชีวิตด้วยการทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัว แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราต้องการให้เขาสร้างให้เขา มีความกตัญญูกตเวทีต่อแผ่นดินไทย ตอบแทนแผ่นดินเกิด
ในฐานะของบริษัทพลังงานแห่งชาติ ปตท.พร้อมที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย โดยใช้ความรู้และประสบการณ์ในการทำให้โรงเรียนกำเนิดวิทย์แห่งนี้ เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก ที่จะสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ให้กับประเทศไทยต่อไปค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน